แวบสวัสดีครับผมแหมมาเจอกับช่วงรีวิวหนังสือกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก่อนที่จะไปรีวิวหนังสือครับขอถามคำถามหนึ่งครับเคยเกิดปัญหาแบบผมไหมครับเวลาดูข่าวเศรษฐกิจก็งงครับผมหรือจะอ่านข่าวเศรษฐกิจก็สงสัยครับมันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยเราหรือมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราบ้างนะครับ วันนี้ครับผมเลยไปเกิดปัญหาทางด้านเศรษฐกิจขึ้นมาทั้งนั้นผมต้องแก้ไขทางด้านเศรษฐศาสตร์ครับพูดถึงเรื่องเศรษฐศาสตร์แล้วจะให้ผมไปอ่านหนังสือทางด้านเศรษฐศาสตร์ในห้องเรียนนะครับไม่มีทางครับผมเลยไปเจอกับหนังสือด้านเศรษฐศาสตร์เล่มนึงครับที่อ่านแล้วเราสามารถมันใช้ได้เลยหรือสามารถเอาไปอ่านข่าวหรือดูข่าวหรือเอาไปประยุกต์ใช้กันได้ในชีวิตประจำวันแน่นอนครับนั่นคือหนังสือเล่มนี้นะครับผมหนังสือหุ้น VS เศรษฐศาสตร์ แต่ผมก็ไม่ใช่คนเล่นหุ้นนะครับผมก็สามารถอ่านได้แค่ผมอยากจะรู้เรื่องทางด้านเศรษฐศาสตร์เท่านั้นเองหนังสือเล่มนี้ก็เป็นของสำนักพิมพ์ Dream and Passion นะอ่านไม่ออกไม่รู้มั่วไง <laughs> โอเคนะครับผมหนังสือเล่มนี้ก็หน้าปกก็จะเป็นหนังสือการ์ตูนนะครับ ข้างในก็มีเนื้อหานะครับแล้วก็มีการ์ตูนแทรกมานิดๆหน่อยๆนะครับผมนี่การ์ตูนน่ารักทีเดียวเชียวอ่านแล้วเพลิดเพลินกุ๊กกิ๊กกิ๊กก็กันไปเลยครับ มาดูกันความหนาของเนื้อเรื่องนะครับผมความหนาแล้วก็ถือว่าบางอยู่นะครับไม่หนาไม่น้อยนะครับผมก็ถือว่าบางอยู่แต่ว่าเนื้อเรื่องนะครับไม่บางจริงๆครับมีทั้งหมด30หัวข้อเรื่องใหญ่ๆนะครับผม ก็อ่านแล้วจุใจเหมือนกันนะครับ แม่เรามาดูเนื้อเรื่องข้างในดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรบ้างครับขอวางหนังสือกันก่อนนะครับเนื้อเรื่องข้างในครับ30หัวข้อเรื่องผมแบ่งซอยให้เหลือ2หัวข้อเรื่องใหญ่ๆนะครับนั่นก็คือหัวข้อแรก เกี่ยวกับเศรษฐกิจหรือเพราะว่าเศรษฐกิจในประเทศไทยที่มีผลกระทบต่อประเทศไทยเราโดยตรงนะครับจะมีอะไรบ้างนะครับโดยจะชี้วัดเกี่ยวกับทางด้าน GDP ของประเทศ GDP ของประเทศก็คือรายได้ของประเทศไทยเรานั่นเองครับและ GDP ของประเทศนี้คือตัวตั้งตัวเต็งว่าประเทศไทยเราแข็งแกร่งขนาดไหนนะครับ แล้วมาดูถึงภาครัฐบาลด้วยนะครับเศรษฐกิจของประเทศไทยก็ต้องนึกถึงรัฐบาลกันหน่อยนะครับรัฐบาลนั้นนะครับก็จะออกนโยบายต่างๆมากมายนะครับทำให้นักลงทุนนั้นจะกล้าเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของภาครัฐดังนั้นถ้านโยบายภาครัฐ คนไหนดำรงตำแหน่งได้ยาวนานขึ้นแสดงว่านโยบายของรัฐบาลนั้นๆถือว่าก็มีส่วนที่สามารถคาดเดาได้ทำให้เศรษฐกิจของนักลงทุนนั้นสามารถกล้าที่จะลงทุนและเศรษฐกิจของประเทศไทยเราก็เพิ่มสูงขึ้นแต่ถ้านโยบายภาครัฐคนไหนนะครับดำรงตำแหน่งได้แป๊บเดียวนะครับผมเศรษฐกิจก็จะต่ำลงเพราะว่าต้องเกิดการเปลี่ยนรัฐบาลขึ้นเปลี่ยนรัฐบาลก็ต้องเปลี่ยนนโยบายขึ้นนะครับผม <laughs> พูดถึงรัฐบาลแล้วนะครับก็ต้องพูดถึงการใช้งบประมาณรัฐบาลเพื่อที่จะอัดฉีดเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับผมหรือจะเรียกได้ว่านั่นคือหนี้ของสาธารณะนะครับ หนี้สาธารณะก็คือการที่รัฐบาลกู้ยืมเงินหรือใช้งบประมาณเกินนะครับเอาไว้กระตุ้นเศรษฐกิจให้ในทางที่บวกหรือดีขึ้นนะครับโดยเราต้องดูด้วยว่าผลตอบแทนที่ได้นั้นคุ้มค่าจริงหรือเปล่านะครับ ก็อย่างเช่นที่เราเห็นนะครับก็คือ BTS นะครับที่เกิดการสร้างขึ้นมาทั่วกรุงเทพเลยทีเดียวเชียวนะครับตรงนี้ก็จะสามารถทำให้เศรษฐกิจโดยรอบนะครับในทางด้าน BTS ก็คือที่ดินนะครับคอนโดเพิ่มขึ้นมาที่ดินก็สูงขึ้นด้วยนะครับทำให้คนเราอยากจะลงทุนคอนโดเพื่อเก็งกำไรกันมากขึ้นนะครับ แม่แล้วอะไรอีกที่จะเพิ่มขึ้นจากการใช้ BTS นะครับก็คือหุ้นของการก่อสร้างนะครับก็จะเพิ่มสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกันถ้าพูดถึงรัฐบาลแล้วนโยบายรัฐบาลก็จะมีทั้งภาษีนะครับ ภาษีเองก็เป็นตัวกำหนดชี้วัดว่าภาษีของการบริโภคของสินค้าต่างๆที่รัฐบาลนั้นได้สร้างขึ้นมานั้นมีผลดีอย่างไรนะครับถ้าภาษีเพิ่มมากขึ้นแสดงว่าการใช้จ่ายใช้สอยในสินค้านั้นก็จะลดต่ำลง นักลงทุนก็อาจจะต้องคิดกันหน่อยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับพูดถึงเรื่องภาษีแล้วนะครับภาษีเองนะครับประชาชนเองถ้าจ่ายภาษีมากหรือน้อยนะครับหรือเก็บภาษีได้เต็ม 100% ก็แสดงว่าเศรษฐกิจในประเทศนั้น มีความแข็งแกร่งมากพอเช่นเดียวกันครับเพราะภาษีที่ ประชาชนจ่ายให้กับภาครัฐก็เหมือนกับการที่ภาครัฐหรือประเทศนั้นได้รับเงินนะครับผม ดังนั้นครับอย่าลืมไปจ่ายภาษีกันด้วยนะครับผมเพราะว่าภาษีนั้นคือตัวบ่งบอกความแข็งแกร่งของประเทศไทยเรานั่นเองนะครับ พูดถึงหนี้สินสาธารณะกันแล้วก็ต้องนึกถึงหนี้สินครัวเรือนกันบ้างครับตอนแรกผมคิดว่าหนี้สินครัวเรือนนั้นจะเป็นแค่ผลร้ายอย่างเดียวซะอีกที่จริงแล้วหนี้สินครัวเรือนนะครับบ่งบอกถึงว่าประชาชนมีหนี้สินแสดงว่ามีตังค์มากขึ้นถ้าประชาชนมีตังค์มากขึ้นแสดงว่ามีการจับจ่ายใช้สอยได้มากขึ้นดังนั้นเศรษฐกิจของประเทศไทยก็จะดีขึ้นเช่นเดียวกันครับแต่ทางตรงข้ามนะครับถ้าหนี้สินครัวเรือนมากขึ้นแต่ว่า ประชาชนไม่มีการจับจ่ายใช้สอยหรือว่าการรายได้รายรับรายจ่ายของประชาชนไม่มากพอที่จะให้กระตุ้นเศรษฐกิจได้อันนี้ก็เป็นผลกระทบต่อเศรษฐกิจที่มีผลต่อหนี้สินครัวเรือนเช่นเดียวกันนะครับ แม่ทุกอย่างมันช่างเกี่ยวเนื่องกันไปหมดเลยนะครับผมแม่มาดูอย่างหัวข้อที่2อะไรดีกว่าครับเกี่ยวกับต่างประเทศกันบ้างดีกว่าประเทศยักษ์ใหญ่ที่ต้องดูและจับตามองเพราะว่าจะมีผลต่อกระทบต่อเอเชียหรือประเทศไทยเราอย่างไรบ้างนะครับก็จะมีประเทศสหรัฐอเมริกา ยุโรปญี่ปุ่นญี่จีนหรือสิงคโปร์นะครับผมแม่ประเทศพวกนี้เป็นยักษ์ใหญ่จริงๆนะครับ ก็ต้องติดตามข่าวกันหน่อยครับอย่างเช่นนะครับสหรัฐอเมริกาช่วงที่เกิดภาวะการว่าจ้างงานครับตกต่ำลงให้เศรษฐกิจสหรัฐตกต่ำลงดังนั้นสหรัฐก็เลยใช้นโยบายขึ้นนะครับอัดฉีด QE อัดฉีดเงินเข้าไปในสหรัฐเขาเรียกว่า QE นะครับเพื่อที่จะให้คนสหรัฐเองมีเงินจับจ่ายใช้สอยลงทุนมากขึ้นแต่ประชาชนนั้นเลือกไปที่ลงทุนที่เอเชียนะครับช่วง QE ที่นโยบายเกิดขึ้นนะครับเอเชียทำให้เอเชียเรามีอัตราการหุ้นหรือเศรษฐกิจของเอเชียนั้นเติบโตปีขึ้นเลยทีเดียวเชียวนะครับแต่ว่าทันใดนั้นนะครับ ก็นโยบาย QE ก็ใกล้หมดลงทำให้สหรัฐนั้นต้องดึงเงินกลับไปเพื่อที่จะ save ตัวเองกันบ้างนะครับทำให้เศรษฐกิจของเอเชียนั้นต่ำลงมาอีกรอบนึงนะครับแต่ก็นี้ก็ต้องดูว่าข่าวนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับต้องติดตามกันดูด้วยนะครับว่าจะธนาคารเนี่ยใหญ่ๆของโลกมันก็ต้องติดตามไว้ว่ายักษ์ใหญ่มีปัญหายักษ์เล็กก็ต้องมีปัญหาเช่นเดียวกันนะครับผม พูดถึงเอเชียนะครับในเสรีนี้มันก็บอกว่าเกี่ยวกับ AEC ด้วยเช่นกันครับต่อการภาษีนำเข้าส่งออกทำให้สินค้านั้นไปมาหาสู่ได้สะดวกและสินค้าต้นทุนก็ต่ำลงเพราะภาษีต่ำลงนะครับผมหรือแม้แต่การซื้อขายหุ้นเองครับ แต่ก็อาจจะปลอดภาษีด้วยครับจะมีประเทศไทยสิงคโปร์และก็มาเลเซียครับที่สามารถซื้อขายหุ้นโดยการปลอดภาษีใน AEC นะครับหรือแม้แต่การเปิดประเทศของเมียนมาที่เปิดขึ้นนะครับ ก็เป็นผลกระทบทำให้นักลงทุนเองก็อยากลงทุนครับเพราะว่าเมียนมาเป็นประเทศที่ยังไม่พัฒนาครับก็ยังสามารถเติบโตกันได้นะนักลงทุนก็เลยอยากจะไปเติบโตที่นั่นมากนะครับดังนั้นครับประเทศที่เปิดใหม่ก็ต้องปรับตัวนักลงทุนเองที่จะเข้าไปลงทุนก็ต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมครับเศรษฐศาสตร์ก็เลยเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องติดตามในข่าวสารให้มากที่สุดนะครับผม <laughs> อยากจะหลังจากที่30บทที่เราอ่านไปแล้วนะครับก็จะมีภาพหนุนด้วยครับตอนท้ายภาพหนุนนี้ถือว่าคีย์เด็ดเลยทีเดียวเชียวนะครับ แม่ก็คือภาพหนุนจะบอกเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของเศรษฐกิจนะครับตั้งแต่ปี 2530 ถึง 2559 เลยทีเดียวว่าเกิดอะไรบ้างกับเศรษฐกิจทั้งในและต่างประเทศนะครับผม ตั้งแต่ต้มยำกุ้งการตาดอกเบี้ยหรือธุรกิจ .com ฟอร์สบู่แตกตุ้มตามอะไรก็ว่าไปก็มีบอกให้เราศึกษาเป็นประวัติศาสตร์ว่าจะควรทำอย่างไรแล้วก็อัตราต่อไปเราควรคาดเดาเศรษฐกิจอย่างไรนะครับแล้วก็ภาพหน่วยที่2ก็จะเป็นเกี่ยวกับเว็บไซต์นะครับผมตามหัวข้อ30หัวข้อนั้นเพื่อไปศึกษาข้อมูลที่แท้จริงและแท้จริงและปัจจุบันได้อย่างตรงตัวแน่นอนครับผมแล้วก็ภาพหน่วยอย่างที่3ครับก็จะเป็นศัพท์เฉพาะศัพท์เฉพาะของการเล่นหุ้นเป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่เขาก็แปลไทยให้เราได้อ่านกันได้ความรู้กันแน่นอนครับผมหนังสือเล่มนี้นะครับก็ถือว่าสุดยอดจริงๆครับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการอยากรู้เรื่องเศรษฐศาสตร์นะครับหรือจะเป็นเรื่องหุ้นก็ได้ครับเอ๊ะหุ้นเป็นยังไงเอ๊ะเศรษฐศาสตร์มันมีผลอะไรกับหุ้นยังไงนะครับก็สามารถศึกษากันได้หรือจะเป็นผมเองก็อยากแค่ว่าเอ๊ะตอนนี้โลกเรามันเป็นอย่างไรเศรษฐกิจประเทศไทยเราเป็นอย่างไรนะก็อยากจะอ่านข่าวดูข่าวให้รู้เรื่องแค่นั้นเองก็สามารถซื้ออ่านกันได้นะครับผมส่วนราคานะครับอยู่ที่189 บาทนะครับผมมาซื้ออ่านกันได้แล้วนะครับที่จริงแล้วก็วางขายกันนานแล้วนะครับแต่ผมก็เพิ่งไปซื้อมาอ่านได้ครับหรือจะไปยืมตามหนังสือห้องสมุดก็ไม่ว่ากันนะครับไงก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมแล้วกลับมาพบกันใหม่ในช่วงรีวิวหนังสือในตอนต่อไปครับว่าผมจะเอาหนังสืออะไรมาให้รีวิวกันต่อไปวันนี้ลาไปก่อนนะครับ